สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธารารัตน์เพิ่มบุญ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอวิธีการใช้สื่อ Bingo จำนวนเต็มค่ะ สำหรับการใช้สื่อนะคะ จะมีแผ่น Bingo ค่ะ แผ่น Bingo นะคะ จะแบ่งให้นักเรียนเป็นคู่คู่โดยแผ่นละหนึ่งคู่ค่ะ ต่อไปจะมีโจทย์นะคะ โดยคุณครูจะทำการสุ่มหยิบโจทย์ไปเรื่อยๆ อย่างเช่น โจทย์ข้อนี้นะคะ ลบห้าร้อยหารด้วยลบหนึ่งจะได้เท่ากับ ห้าร้อย ถ้าในแผ่น Bingo ของนักเรียนมี ห้าร้อย ให้นักเรียนนำตัวเหรียญวาง Bingo วางใน ห้าร้อย เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนวางไปเรื่อยๆ จนนักเรียน Bingo นะคะ วิธี Bingo ก็จะมีตามนี้นะคะ Bingo ในสี่มุมใน สี่มุมนอก แถวแนวนอน แถวแนวทะแยง แล้วก็มีแถวแนวตั้ง มีแถวแนวทะแยงค่ะ คุณครูนะคะก็จะมีเฉลยคำตอบให้ด้วย แต่จะให้นักเรียนคิดในใบงานนะคะ เมื่อชนะเป็นคู่แรกครูจะมีรางวัลให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ